เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ มีเมนูน้ำแดง เห็ดน้ำแดง แล้วก็เมนูข้าวผัดค่ะ แล้วก็ยังมีเซตของอาหาร สมุนไพร เครื่องดื่ม ปรับสมดุลนะคะ เป็นการบริการพิเศษจากอาหารทั่วไปในงานนะคะ เพื่อมาร่วมบุญครั้งสุดท้าย กับคุณยายทวดคุณยายสอนนะคะ ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ คุณยายท่านเป็นต้นแบบที่ดีในเรื่องของการประหยัดเรียบง่าย กินน้อยใช้น้อย มีเมตตาสูง ทำให้เป็นที่เคารพรักและอาลัยของลูกหลานนะคะ วันนี้เราขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมรำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน เราจึงทำเมนูอาหารมังสวิรัติปรับสมดุลเป็นการขอบคุณพิเศษสำหรับทุกท่านในวันนี้ค่ะ